โอ้โห ดูซิว่าเรามาเจอกับตัวอะไร
ได้เล่นเป็นคนแรก
นี่คือตาแรกเลยนะครับผมที่ลุงเล่นน้องฮันแชร์
ต้อนรับสู่ LINE เกม
หยอกหยอกอ่ะก็ลองเล่นดูมาบ้างนะครับผมแต่เป็นตัวละครที่รู้สึกว่า ไม่ค่อยเข้ามือลุงเลยนะครับผมจะเล่นลมก็ยากนิดนึงจะเล่นวิกก็
ตาฉันแล้ว
แปลกๆนะครับผมแต่ตอนนี้ลุงเอาน้องมาเล่นสายวิกเนาะ จี เอ็ม อุตส่าห์ให้ลุงมาฟรีๆทั้งทีนะครับผมไม่เล่นน้องมันก็จะอ่า อ่าเดี๋ยว จี เอ็ม เขาเสียใจเนาะก็เล่นหน่อยนึงก็แล้วกันนะครับผม โอเค เหมือนว่าเปอร์เซ็นต์น้องจะน้อยไปด้วยแหละเพราะว่าเอ่อ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แสดงพื้นที่ปฏิบัติการของน้องอ่ะมันแค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะมันมันมันน้อยมากเลยนะครับผมมันมันน้อยสุดๆเลยแล้วก็ตอนแค่เราเริ่ม turn เองเนาะถ้าเกิดว่า turn นั้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ติดอ่ะเราก็ต้องรอ turn ถัดไปอย่างเงี้ย ถึงว่าแหละลุงก็ เอ้าไม่ค่อยมีใครเล่นกันนะเนาะ อืมแต่ไม่เป็นไรลุงเล่นแล้วลุงเล่นแล้วนะครับผมน้องไม่ต้องเสียใจนะเจมก็ไม่ต้องเสียใจนะครับผมที่เอาตัวละครดีๆแบบนี้มาแล้วก็ไม่มีใครเล่นเนาะอ่าลุงเล่นแล้วลุงเล่นแล้วนะฮะ โอเคทอยเก้านะครับผมโดนต่อยไหมไม่โดนครับแล้วก็น่าจะวาร์ปกลับมาที่นี่แล้วก็ดูดใช่ไหมล่ะ ถ้าเกิดว่าเราโดนดูดนะครับผมพื้นที่ปฏิบัติการมันจะไม่ขึ้นตรงที่เรายืนอยู่ ใช่ไหม แต่ตอนนี้มันจะขึ้นใช่ไหม อืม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  กันไกลไป โอเค
น่าเสียดายจัง
ถือว่า เก่งเหมือนกันนะเนี่ยเขาคนนี้ เนาะ เก่งไหมเก่งเก่ง เป่ายิงชุบเสมอเราถือว่าเก่งมากนะครับผม อ่ะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ พื้นที่ปฏิบัติการไม่ออกนะครับผมไม่ออกก็คือทำไมไม่ออกก็คือไม่ออกเลยไงเดี๋ยวขอดูแป๊บนะเขามีความสามารถอะไรบ้าง งั้นเดี๋ยวเราไปป้ายสีเมืองเขาเลยก็ได้ คิดว่าป้ายได้ไหม
เลือกฟังก์ชันพิเศษ
เสี่ยงไปไหมเนี่ย จริงๆมันต้องมีพื้นที่ปฏิบัติการนะเราจะทำอะไรแบบนี้นะครับผมแต่มาไปแล้วนะโอเค
ไม่นะ
โอ้ยป้ายสีไม่ได้ด้วย บอกเลยว่าเจ๊งนะครับผม
แปด
แปด ถ้าเกิดว่าเขาไม่เด้งนะก็รอดถ้าเด้งก็ ไม่รอดไง หมวกหมดแล้ว โอเค เรียบร้อยเออ ยาวคอปทไหมเออยาวคอปทหมดแล้วนะครับผม เออจะวิกแล้ว อีกรอบนึงเหรอ อีกรอบนึงก็ตายดิ เมืองแพงไหมเนี่ย โอ้ร้อยกว่าเอ็มกดกู้เหรอ
จัดงานกลางปี
ไม่ค่อยถูกต้องหรือเปล่า โอเค
ใช้การป้องกันไหม
พื้นที่ปฏิบัติการมันจะผุดตรงนี้ไหมอ่ะ
ใช้การป้องกัน
เหมือนว่าพื้นที่ปฏิบัติการมันจะไม่อ้าว เอ้ยไม่ต้องพึ่งพื้นที่ปฏิบัติการก็ได้นี่
ยอดนักลงทุน
ทุกคนพึงรู้ไว้ ลุงเล่นสายวิกไม่เป็น <laughs> เห็นอะไรแบบนี้ลุงก็จะตกใจแบบแปลกๆนะครับผม แบบนี้แหละ เนาะ อืม ตาต่อไปนะครับผม เราก็มา move มาเล่นในด่านสวนผลไม้นะครับผม ก็มาเจอกับน้องผลไม้นะครับผม น้องแซลมอน ผลไม้ตรงไหน อ่า น้องแอปเปิลก็ได้นะครับผม เพราะว่าสีส้มๆเหมือนแอปเปิล แอปเปิลสีแดงนะครับผม เนาะ อะไรสีส้ม ก็ส้มไงครับ คิดมากทำไม โอเค น้องแซลมอน เหมือนน้องจะเป็นตัวละครที่มี buff มาได้ยังไงเนี่ย buff มาจากไหน
สอง
น้องมาในอีเวนต์เหรอ ก็ไม่นี่ แปลกๆ โอเค ไม่เป็นไรนะครับผม เป็นน้องแซลมอนที่ไม่ใช่น้องดิออนเนาะ ไม่มีความสามารถในการผุดเมืองนะครับผม ก็โล่งอกไปหน่อย แต่ความสามารถอื่นยังอยู่ครบนะครับผม ไม่ว่าจะเป็น เถาวัลย์พันเกี่ยวที่เลี้ยวรถเนาะ ก็คือเดินผ่านตรงนี้ไปนะครับผม หมดแน่ๆ หมวกหมดแน่นอน โอเค พื้นที่ปฏิบัติการไม่ออกอีกแล้วนะครับผม แต่ก็
สิบสอง
ไม่เป็นไรนะคะ เราสบายสบาย ชิวๆไปแหละ เออ นี่ไงยกเว้นข้ามทางด้วย
เมืองได้
เมืองแพงก็เมืองแพงไปดิ
สร้างแลนด์
เออ แล้วก็พูดด้วยพูดด้วย อ่ะ พูดดิ เอ้ย ไม่พูดนะครับผม one turn kill ไหม one turn kill ไหม อยากเห็น one turn kill ไหม อ่า เดี๋ยวจะทำให้ดู ถ้าทำได้อะนะ ถ้าทำไม่ได้ล่ะ ก็ ก็ทำไม่ได้ไง มีออกเกาะไหมเนี่ย อุ๊ย ไม่มีออกเกาะด้วยครับ ทอยอีกทีนึงก็ไปหวันเลยนะครับผม ปิ้ว โอเค ทอยสี่ได้อยู่ กดตรงนี้ไป กดโบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะ เรียบร้อยวาร์ปนะครับผม มาตรงนี้ครับ แล้วก็ลงตรงนี้ครับ ยวคปทอีกหนึ่งครั้งนะครับผม แล้วกดซื้อไปซะ
เมืองได้แล้ว
เรียบร้อย แล้วก็ดึบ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 แล้วก็จบ turn เป็นยังไงล่ะ เกือบ one turn kill แล้วไหมล่ะ อ่ะ น้องแซลมอนจะทำอะไรต่อ คิดซิคิดซิ คิดซิ อืม ปัญหาของเราก็คือเราไม่มีสลับหลุมดำนะครับผม เราไม่มีการสร้างหลุมดำเพื่อที่จะกำจัดหลุมดำตรงนี้ แล้วเราจะทำยังไงให้เรามาตรงนี้ได้ เราจะมาตรงนี้ทำไมครับผม เราก็ไปวิที่อื่นสิครับ <laughs> แก้ปัญหาง่ายๆหน่อย เออ ถ้ากำจัดหลุมดำตรงนี้ไม่ได้ ก็ไปวิกที่อื่น
สร้างแลนด์
อ่า พื้นที่ปฏิบัติการมาละ เอ๊ะ ทำไมพื้นที่ปฏิบัติการมัน มันไม่ได้เริ่ม turn เราเหรอ
ตาฉันแล้ว
ขอขออ่านอีกรอบได้ไหม ทำไมเป็นอย่างนั้น ทอยสี่มีเกี้ยวนะครับผม ชายสี่ครับ
ไม่นะ
เอ่อ ฮะ <laughs> เมื่อกี้อะไรนะ ขออีกรอบดิ เราได้ความสามารถอะไรมา มันขึ้นเร็วมากเลยนะครับผม ย้ายไปในพื้นที่ไหนก็ได้ในแถวนะครับผม เมื่อตกพื้นที่ของฉันเนาะ โอเค เมื่อกี้ไม่ได้ป้ายสีนะครับผมก็เลย
แปด
อืม ถ้าได้ป้ายสีนะ เดี๋ยวเรา อืม เนาะ อืม โอเค ทำไมกระเด้งบ่อยจังเลย เด้งบ่อยมาก วับบ่อย วับเก่ง วับมาตรงนี้ดิ เอา เหมือนเขาจะเล่นใส่วิกเลยเนาะ แต่เขามีหมวกน้ำมีอะไรหมดเยอะแยะเต็มไปหมด ก็จะเล่นสายวิกกันนะ อืม ก็ ก็ดี ก็โอเค ก็เล่นได้ไม่ว่ากัน ซื้อต่อนะครับผม
ตาฉันแล้ว
เรียบร้อย แล้วก็ทอย ไม่ทอยสิบสองดีกว่า เมื่อกี้เราได้ความสามารถอะไรนะ
สอง
โบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะ เรียบร้อยเขาออโต้ไปแล้วนะครับผมตอนนี้ เอ่อ ห้าไหมล่ะ ทอยแม่นมากเลยอะตอนเข้าวาร์ปอะแล้วเราได้ buff เพิ่มเนี่ย เพิ่มความสามารถในการทอยลูกเต๋าแม่นเนี่ย โคตรดี อ่ะ หกนะครับผม แต่เขา auto นะ เขาคงไม่เลือกหรอก ทำไมอ่ะ ทำไมเล่นกับเราต้อง auto ด้วย เราไม่เข้าใจ
ตาฉันแล้ว
อ่า ทอยสิบสองอ่ะ ไม่กดคู่คี่ก็ได้ ก็ไม่ได้ไงครับผม เขาถึงบอกว่าถ้าเกิดว่าเราอยากได้อะไรให้กดคู่คี่นะ ไม่งั้นมันจะทอยไม่ได้เด้อ เออ อย่างงั้นแหละ เออ ทำไมมีแต่ย้ายเนี่ย ทำไมมีแต่ย้ายลูกเต๋า ทำไมมีแต่วิ่ง ได้มาสองอันแล้วนะ
ตาฉันแล้ว
เราหรือว่าเราจะเปลี่ยนไปเล่นสายบิก
เก้า
<laughs> หายใจเข้าก็หาเธอ โอเค เอ่อ ทำการ ลงตัวนี้เลยอะ ยังไงเขาก็ออโต้แล้วนี่
เชิญพักผ่อนในห้องพัก
เออ เราก็ทำได้เพียงแค่นี้แหละ
ดับเบิล
ถอยได้สี่ด้วย เขาออโต้ไปแล้วอะ ทำไมเขาต้องออโต้ด้วย เขาไม่ว่างหรอ ตอนแรกยังเล่นกันดีอยู่เลย งอแง งอแง เจอคนออโต้แล้วงอแงนะครับผม มันดีมากเลยเนี่ย ไม่กลับมาให้ลุงหายอีกเลยรอบอ่ะ จี้ที่ดีมากเลยนะ ออกบ่อยจังเลย นี่ก็ดูดสี่ช่อง
สิบสอง
อุ้ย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  เขามาแถวเนี้ย เราจะเป็นอะไรหรือเปล่า ฟึบ อย่าบอกนะวาร์ปอีกอะ นั่นไง วาร์ปอีกจนได้
สร้างแลนด์มาร์ค
ปาระเบิดรัวๆ warp ไปตรงไหน ไม่ warp นะครับผม เพราะว่าเขา auto เขา auto
สิบเอ็ด
ไม่ auto ไม่สามารถซื้อเมืองได้ใช่ไหม
ตาฉันแล้ว
อื ม ดีแล้วที่เขา auto แต่ไม่ดีเลยนะครับผมที่ไปตกเมืองเขาแพงขนาดนั้นนะ
กัน ไม่นะ
แล้วป้ายสีไม่ติดนะ เจ็ดสิบเปอร์ หลังจาก turn ที่สองขึ้นมาอีกสิบห้ากลายเป็นแปดสิบห้า ผ่าน turn ที่สองมายัง ผ่าน turn ที่สองมาจะเจ็ดรอบแล้วมั้ง นี่เหรอคือเกมอวย อ๋อ อย่างงี้นี่เอง ก็ว่าอยู่ว่าเฮ้ยเกมอวยคืออะไรนะ อ๋อเกมอวยคืออย่างนี้ เออ ไปลงเมืองเขาอีก เออเฮ้อ
ไม่นะ
จะแพ้ auto อ่ะ warp เจ็ด ก็น้องเป็นฮันแชร์ธรรมดานะครับผม ไม่ได้เป็น dark ฮันแชร์เนาะ อืม
ตาฉันแล้ว
ตัวละครแจกนี่นะ ตัดพ้อตัดพ้อ สิบสองครับผม
เก้า
มันมันจะทอยอะไรไม่ได้ล่ะ อ่ะ ป้ายสีไหมล่ะ
ไม่นะ
หรือว่ามันบั๊กมันบั๊กใช่ไหม
ห้า
บั๊กใช่ไหม คือความสามารถมันทับ มัน มันจะไม่ออกใช่ไหม
เสี่ยง
มันจะไม่มีสิทธิ์ออกให้ลุงใช่ไหม
ตาฉันแล้ว
ได้ งั้นลุงออกเอง ออกจากเกมนี่แหละปะโถ เฮ้ย ชนะละ ที่จริงที่ลุงกดกู้ไปอ่ะ เพื่อที่จะให้ลุงได้คะแนนเยอะๆ ยังไงซะลุงก็ชนะอยู่แล้ว ดูจากรูปเกมนะผมลุงก็ได้มา สามหมื่นแต้ม เห็นไหม แรงขึ้นไปอยู่แรงอะไรแล้วก็ไม่รู้ ต้องได้มาตั้งสามหมื่น โคตรเยอะ The next star นะครับผม ตาต่อไปเนาะ ก็มาอยู่ในด่าน Merge Land นะครับผมมาเจอกับน้อง
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
เค ที ด้วย
เย้ ได้เล่นเป็น
บอกเลยว่าเมืองต้องสาปของ เคที
ยินดีต้อนรับสู่ Merge Land สร้างเมืองใหญ่
อืม เดี๋ยวนะ เมืองต้องสาป เมือง พื้นที่ปฏิบัติการของเราชนะเมืองต้องสาปของ เค ที ใช่ไหม ถามก่อน อ๋อ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างนะครับผม ลุงเปลี่ยนเซตทั้งหมดแล้วนะครับผมนะไม่ได้ใช้เซตเดิมเลยนะ ยกเว้นหมวกกับสเก็ตบอร์ดนะครับผม ลุงจะเล่นเป็นใส่ล้ม
Double สอง
ได้ใช่ไหม
ขึ้นรถไฟใต้ดิน
น่าจะได้
ตาฉันแล้ว
อ่ะโอเคทอยขี้ไปเลยนะครับผม แล้วก็จบเกม เรียบร้อยขี้สิบเอ็ด ขอบคุณครับ
ขึ้นรถไฟใต้ดิน
ขอบคุณนะ โอ้ย ใจดีจัง ให้ขี้สิบเอ็ดแล้วด้วย กดกดเลขสามไม่ใช่เหรอเมื่อกี้ กดใกล้มากเลยนะ แล้วเราจะรอดเหรอ เราคนเดียวจะไหวได้ยังไง
สิบสอง
เขามีเงาตั้งแบบ
ขึ้นรถไฟใต้ดิน
สูงสุดสี่เงาอ่ะ ดูดีแล้วเขาก็เอาเมืองเมิร์จของเราไปด้วย ทั้งๆที่เราเล็งไว้ตั้งแต่ชาติปางก่อน
ขยายสอง แค่สำเร็จ
มันมีพื้นที่ปฏิบัติการใช่ไหม แล้ว
สิบสอง
มีอะไรอีก เนี่ยมีความสามารถของเขาด้วยอ่ะ ลงไปแล้วไม่โดนจบ turn หรอ
สร้างแลนด์มาร์ค
ไม่หรอ
ขึ้นรถไฟใต้ดิน
ไม่โดน ไม่รอด อืม ไม่รอด แค่สามนะครับผม
สาม
โดนอีกแล้วตรงเนี้ย
ขึ้นรถไฟใต้ดิน
ใจร้ายจังเลย
สร้างแลนด์มาร์ค
เออ
ขยายสองแท่งสำเร็จ
ไม่เคยเห็นใครใจร้ายเท่าเธอเลย เด็กผี
สอง
หยอกหยอกหยอก
ขึ้นรถไฟใต้ดิน
อ่าโอเค
ใช้การ์ดป้องกันนะ
เนี่ย มัน โอ้ย ตัวแก้ทางแบบสูตรอยู่ทำไมเรา
ไม่นะ
เก็บพื้นที่ปฏิบัติการไม่ได้
เกือบชนะแล้วเชียว
ใจร้าย เธอมันเป็นคนใจร้าย ใจร้าย ใจร้าย ตาสุดท้ายเลยก็แล้วกันนะครับผม กว่าจะเล่นชนะก็ยากลำบากแสนยากพอเล่นแพ้ก็แพ้แป๊บแป๊บก็แพ้แพ้ง่ายมาก
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
ก็ไม่มีกำลังใจในการเล่นเลยครับแต่พอมาเจอกับพี่อาดูบิสแล้ว
เย้ ได้เล่นเป็นคนแรกทอยลูกเต๋าเลยยินดีต้อนรับสู่ LINE เกม
เราก็มีความหวัง ใช่ไหมล่ะ ไม่ใช่ <laughs> ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ได้เล่นเป็นคนแรกตลอดเลย นี่คืออะไร ไม่เป็นอะไร ฮะ ไม่เข้าใจ ทำไม
ตาฉันแล้ว
ทำไมลุงต้องเล่นเป็นคนแรกด้วย และทำไมจะสร้างสามหลังและจะสร้างตัวเองเนี่ย มัน มันไม่ได้นะฮะ เป็นยังไง เออ ปาอดูบิส ซื้อให้หมด กดดูดด้วย เป็นอดูบิสที่รวยดีเนาะ
สิบ
หุย เราเจอคนรวยว่ะ หู พ่อคนรวยเติมหมดเลย
สำเร็จ
เติมทุกสิ่งทุกอย่าง ดูดติดด้วยเหรอ อ๋อ ดูดไม่ติด ติดหมวก ติดหมวก ไอ้ลุงก็ไม่ได้ดู โทษ โทษ โทษ
ชิโย
โอเค อ่า ตาของเราแล้วนะครับผม พื้นที่ปฏิบัติการ ไปอยู่ข้างหลังนู่น แล้วเราจะไปหายังไงเหรอ ถอยถอยหลังเราก็ยังไม่มีเลย ดังนั้นเราจะถอยสี่ มีเกียวนะครับผม
ห้า
ขอบคุณนะ ผิดที่เราเองแหละที่เราอ่ะ
สำเร็จ
ไม่ได้กด ไม่ได้กดคู่ขี้เนาะ ทั้งๆที่มันจำเป็นต้องกด แต่เราก็ไม่กด ตีมือตัวเองเลย นี่แน่ อีกรอบนึง อีกรอบนึง
สี่ขโมยสำเร็จ
โอเคเขาก็น่าจะกดคู่ขี้แล้วแหละ แต่เขาได้สี่แบบ double ด้วยอ่ะ เราอยากได้บ้าง เราอยากมีความสามารถในการ warp ไปหาเขาตอนเริ่ม turn อ่ะ ดังนั้นเราต้องจัดการชูริเคนอัญเชิญของเราใช่ไหม ใช่
ชิโย
ฮึม
ตาฉันแล้ว
ฮึมฮึม มันคือแผนของเขานะครับว่า ลุงไม่ได้อัพเป็นเลเวลสามสิบหรอ น้องก็เลเวลสามสิบนี่ อัตราการทอยลูกเต๋าน้องแย่ขนาดนั้นเลยเหรอ น้องก็ถือว่าเป็นตัวละครใหม่นะ ใหม่เหรอ ทำไมมันทอยแย่ขนาดนั้น เขาใส่มัน เขาใส่มานะครับผม บวกหนึ่งทั้งหมด อืม โดนดูดไหมเนี่ย
การไม่มาสำเร็จ
จะเหลือเหรอ
มาสำเร็จ
โดนแต่หมวกกันได้ไง
ชิโย ตาฉันแล้ว
เค <sighs> ทำไมใช่ หกก็ได้อะ นะอันนี้ผิดที่เราเองอะเรากะหกไม่เป็น เรากะได้แค่สี่ อ๋อ แต่ถ้าเกิดว่าเราเขาดูดเรา เราก็จะไม่เป็นไรใช่ไหม
สี่
เฮ้ยดีป่ะ ดีเนาะ บชปตเหรอ
ทีมมอบรางวัล
ตายนะ บอกเลย โบะ
ไม่นะ
เรียบร้อย
ใช้การป้องกันไหม
ยวคพท ตัดการ์ด กดกู้ ไม่ ล้มๆไปก็แล้วกัน ไม่มีกำลังใจเล่นละ ยังไงซะถ้าเกิดว่าใครมีตัวละครเก่าๆอ่ะ
เกือบชนะแล้วเชียว
ก็ไม่ต้องเอาออกมาเล่นนะ ก็เล่นตัวละครใหม่ๆไปเถอะเนาะ ถ้าเกิดว่า ตัวละครเก่ามันโหดแล้วเขาจะหาตัวใหม่กันทำไมใช่ไหม ดังนั้น รอเอลิเซ่มาดีกว่านะครับผม ลาไปก่อนนะครับทุกคน ไปละ จุ๊บชู แค่นี้แหละ ไม่มีอะไรละ